สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ VISP Builder Cycling นะฮะ
ครับผม
วันนี้เราจะมีสินค้านะครับมาแนะนำ
ครับ
อาจจะไม่ใช่สินค้าใหม่นะคุณนัท
ใช่
แต่เป็นสินค้าที่บอกเลยว่ามีคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นเจ้าของจริงๆนะฮะตัวนี้
ใช่ครับ
นะฮะนั่นก็คือ VISP Builder นะครับล้อคาร์บอนในรุ่น Special Series นั่นเอง
ครับผม
นี่เป็นยังไงคุณนัทตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มราคาจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับ ตัว Special Series เนี่ย
ครับ
ใช้ตัวดุม White Industry เลย
ใช่ครับเป็นรุ่นชื่อรุ่นว่า
นะฮะ
T11 เป็นตัวดุมมาจากอเมริกา
ครับ
ซึ่งในเรื่องของประสิทธิภาพ
ครับ
คุณภาพ
อืม
คือผ่านแน่นอน ผมว่านะ
ครับ
แน่นอนว่ามันต้อง high performance อยู่แล้ว
ใช่ นะครับตัวนี้ก็เห็นบอกว่าทางวิปเองอ่ะก็เคยให้ตัวนี้ไปกับนักกีฬาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมนักกีฬาก็ได้ใช้นะ
ใช่
อย่าง
แล้วก็มีรีวิวกลับมาว่าตัวเนี้ย
ใช่
คือสามารถใช้ในการแข่งขันได้ แล้วก็
ครับ
ทนมาก แล้วก็สติฟมาก
ถูกต้องเพราะว่าตัวนี้เคยผ่าน Tour of Thailand มาแล้ว
ใช่
นะครับซึ่งเป็นตอนนั้นเป็นตัว 38 มิล
ใช่ครับ
นะครับตัวนั้นที่นักกีฬาใช้
ใช่
ก็
สีนี่ครับ White Pearl มั้ย
ใช่ใช่ White Pearl นะครับจะเป็นสีขาว
อืมอืม ขาว
ซึ่งตัวนั้นเนี่ยบอกว่าโอ้โหคนค่อนข้างถามหากันเยอะว่าเอ้ยล้ออะไรนะตอนนั้น
ใช่ ครับผม
นะฮะ
พอสีมันค่อนข้างแตกต่าง
ใช่นะครับแล้วก็ตัวดุมเองเนี่ยนักกีฬาก็บอกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่านะเพราะว่ามันค่อนข้าง stiff แข็งแรงแล้วก็ตัวระบบภายในเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ตัวดุมเนี่ยครับ ก็คือว่าผมลองจับดูว่า
อืม
ตัวที่สำคัญสุดอะผมว่าตัวโม่นะ
ครับ
เป็นไฮไลท์เหมือนกัน
ใช่ครับ
คือ
เนี่ยจับดูแล้วมันเบานะ
ใช่
เบามือมาก
บิดเวลาหมุนเนี่ยเบามือมาก
ครับ อืม
เพราะว่าประกอบด้วยคือโม่มันไทเนียมด้วยครับ แล้วก็
ครับ
ในเรื่อง ภายในอ่ะของตัวกระเดื่องเนี่ย ซึ่งมันจะเป็นระบบเหมือน low resistance นะก็คือว่าลดแรงเสียดทาน
อ่า
ในการที่เราจะปั่น สมมุติว่าเราฟรีขาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราจะกดเข้าไปกดใหม่ทีนึงเนี่ย
อืม
ก็คือการที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นนมตัวอื่นเนี่ยมันจะมี feel ว่ามันจะวืดๆหน่อยเหมือนหายแต่ตัวเนี้ยมันละเอียดจนผมว่าไม่หายนะ
ครับ
จากการแบบคนเขาเรียกคนอื่นได้ใช้ดูอะเราได้รีวิวกลับมาว่าแบบ
ครับ อืม
ไม่วืดไม่วืดนะวืดก็คือโอกาสวืดเนี่ยคือน้อยมาก
อืมก็ถือว่าเวลาฟรีขาเนี่ยก็ความเร็วไม่ได้ตกมาก
ใช่ครับ แล้วก็ตัวลูกปืนตัวเนี้ยข้างในเป็นลูกปืนตัว
ครับ
Enduro นะ แต่เป็นแบริ่งนะครับ
ครับ
อืม
โอ้นี่ขนาดเป็นแบริ่งนะ
ลื่นมาก
<laughs> ลื่นมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ฟังเสียงดูก็ น่าสนใจนะครับตัวนี้
อืมอืม
นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวขอบล้อเองเนี่ยของทาง VISP ก็ยังคงเป็นแบบตัว High TG เหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับ
เรามาดูขอบล้อกันเลยดีกว่า
ครับ
ขอบล้อตัวเนี้ยก็คือว่าจะเป็นตัวขอบล้อที่มีขอบเบรก ลาย Curve Knife นะครับ
อ่า ครับผม
ประสิทธิภาพมันคือไงคุณนนท์
คือตัว Curve Knife เนี่ยมันช่วยหยุดรถได้ดีขึ้นนะครับในเวลาขับขี่ปกติแล้วก็หยุดรถได้ดีขึ้นในขณะฝนตก อย่างฝนตกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาล้อคาร์บอนเบรกมันจะค่อนข้างลื่น แต่เนี่ยถ้าฝนตกหรือชื้นมันก็ช่วยได้
ครับผม
นะครับ
โอ้โหได้ทุกสภาพอากาศเนี่ย
ถูกต้องนะฮะ
ถ้าหิมะ
ไม่มา
ไม่มีนะ
มองคนไทยเขาไม่มี <laughs> นะครับ
<laughs> ครับผมต่อมาก็คือส่วนที่3ดีกว่า
อ่าครับ
ที่ดีที่ผมว่าโอเคนะ
ครับ
ก็คือซี่ลวด
อ่าซี่ลวดครับผม
ตัวนี้ครับ เป็นซี่ลวด Sapim CX-RAY ครับ
อืม
ก็สุดอยู่แล้วผมว่านะตัวเนี้ย
สุดในรุ่นอยู่แล้ว
ใช่
เราจะรู้ได้โดยมีสติกเกอร์ด้านนี้
ครับผม
นะครับแปะไว้นี่
แปะไว้
นะครับ ตัวล้อทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะ
ใช่
อย่างตัวแรกที่ออกมาของตัว Special
อือฮึ
Series
ครับ
ก็จะไม่มีขอบเบรกแบบนี้เหมือนกัน
ใช่แต่ตัวนี้เพิ่มขอบเบรกมา
นะแต่ แต่นี่ก็คือเหมือนแบบเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับที่ทำออกมา
ใช่
เห็นบอกว่าราคาตอนแรกเนี่ยโห สูงมาก
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ตัวตอนแรกตอนที่เปิดตัวตอนแรกประมาณ 32,900
ครับ อืม สูงมาก
ใช่
นะครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือว่าราคานะครับ
ครับ
ผมว่าเป็นโปรโมชั่นเลยดีกว่า
อ่า
เหลือ 27,900
27,900
ถูกกว่าตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ 5,000 บาท
ครับ
แต่
อืม
ถ้าผมนะ
ครับ
เทียบในปัจจุบันเลยดีกว่าเทียบมาตอนนี้นะ
อ่าฮะ
27,900 เนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ถึงเลข3เนี่ย ซื้อตัวนี้ได้แล้วอะ
จริงมันคุ้มกว่านะ
คือดุมก็คุ้มแล้วครับดุมอเมริกา
ใช่ไหม
ดุมกับซี่ก็คุ้มแล้วครับ
ใช่ครับ
ถ้าถามผมนะ
ถ้าตัวนี้เทียบเทียบเนี่ย ตัวดุมคุณนัทว่ามันประมาณไหนครับ ถ้าเทียบเทียบ
เทียบนะครับ
อืม
ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเทียบอ่ะมันต้องไปเทียบกับคิสคิงใช่ไหมครับเพราะว่ามัน
อืม
อเมริกาเหมือนกันนะ
ครับ
ผมว่ามันระดับแบบ ตัวดุมอ่ะน่าจะพอๆกันแต่ว่าในไทยอาจจะแบบ
ครับ
ไม่เป็นที่รู้จักมากในตัวดุมไวรัสที่
อ๋อ
จะในไทยจะรู้จักเหมือนแบบค่อนข้างจะคิสคิงจะดังมากกว่า
อืมอืมอืม
ใช่ไหมติดหัวทุกคนอ่ะคิสคิงคิสคิงเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่คิสคิงใช่
เออ
อันนี้ก็เหมือนแบบเทียบเท่าได้
ใช่เทียบเท่าได้เลยเพราะว่าต้องลองไปศึกษาประวัติเขาดูครับก็ค่อนข้างนานพอสมควร
ในระดับหนึ่ง ครับ ครับ
นะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างมีอดีต
<laughs> มีอดีตยาวนาน
<laughs> ไม่ใช่เป็น background ที่โอเคนะครับ
ได้ครับ
ขอย้ำนิดนึงนะก็คือว่า
อ่า
เลข2เนี่ย ซื้อตัวดีได้แล้ว ยังไม่ขึ้นเลข3
ยังไม่ขึ้นเลขสาม
ใช่
อืม
ในล้อราคาปัจจุบันนะครับ
ครับ น่าสนใจมาก
ถามว่าลื่นไหม ตอบเลยว่าลื่น
ดู <laughs> เดี๋ยวลองดู
<laughs> ลื่นมากๆใช
อันนี้ล้อหน้านะคุณนัท่ ดูล้อหลัง ล้อหลังฟังเสียงนะครับ นี่หมุนเบาๆเองนะ
ใช่ครับ เอางี้ดีกว่า ลื่นไม่ลื่นอ่ะไปดูในคลิปดีกว่าที่คลิปที่ผ่านมาครับ
อ่าฮะ
ที่ผมทำกับคุณโอ๊ตไว้
อ่า
ที่ถ่ายว่า
อ๋อกี่นาทีใช่ไหมอ่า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 
กี่นาทีจะหยุด ต้องไปดูในคลิปดูว่าลื่นหรือไม่ลื่นลื่นจริงหรือว่าเรา
ใช่ครับอันนั้น หรือแค่มโน
ใช่
<laughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นภาพรวมนะครับ
ใช่ครับ
ก็จริงๆเนี่ยผมมองว่า ตัวSpecial Series ตัวนี้ของ
อือฮึ
VISP Builder
ครับ
ก็ค่อนข้างเหมาะนะกับคนที่ต้องการ performance สูงๆระดับการแข่งขัน
ใช่ ใช่หรือว่าแบบเราปั่นมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเราอยากจะได้แบบ
นะครับ อืม
วัสดุหรืออุปกรณ์เนี่ยที่ค่อนข้างแบบ โอเคอ่ะเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงนะ
ใช่
แบบที่คุณโอ๊ตบอกครับ performance สูงเพื่อจะได้รู้ว่าล้อหรือดุมหรือซี่เนี่ยดีๆอ่ะมัน
ใช่
stiff ยังไง
ใช่ แล้วมันช่วยในการปั่นของเรายังไง
ใช่ครับผมว่าแค่ซี่เนี่ย
นะครับ
ก็ถือโอเคแหละ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับ
ครับ
คือ Sapim มันมีเอกลักษณ์ว่าเวลาขึ้นเซตมาแล้วอ่ะ
อืม
จะเบาคนอื่นเขา
ถูกต้อง
ถ้าเหมือนกันนะครับดุมเหมือนกันขอบเหมือนกันซี่ไม่เหมือนกันเนี่ยคือทุกที่เรารีวิวมาสเปค Sapim คือจะน้ำหนักจะเบาอยู่แล้ว บวกลบ 100 กรัม
ใช่ครับ ถูกต้อง
แล้วบวกถึงประสิทธิภาพของ ตัวซี่ Sapim ครับค่อนข้าง
อืม
ทำมาได้ดี นะ
ใช่ ถูกต้องฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะของตัว Special Series ในวันนี้นะฮะ
อือฮึ
ก็ถ้าเกิดใครสนใจคุณแนทก็
ใช่ครับ
สามารถสอบถามมาที่เราก็ได้นะครับ VISP Builder Cycling หรือ
ครับ
นะครับที่ตัวแทนจำหน่าย
ครับผม
ของทาง VISP Builder นะครับ ทั่วประเทศเลย
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะครับหมดเวลาแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ